มาสวัสดีครับทุกคนครับผมเดี๋ยววันนี้น้องเหมียวพามารีวิวจูไนเปอร์แล้วกันนะแต่ประเด็นอื่นเลยครับผมพอเราไปค้นหาจูไนเปอร์ใน YouTube นะ เรียกได้ว่า หนาหูหนาตามากใช่หนาหูหนาตามากเดี๋ยวโอ้โหดูดิแค่พิมพ์คำว่าจูไนเปอร์เข้าไปนี่คือแบบ เลื่อนมาแบบ เยอะงั้นเราก็จะข้ามไปแล้วกันนะแบบว่ารีวิวแบบที่คนอื่นทำเขาเราเราจะข้ามไปแล้วกันนะมา เกินเกินคร่าวๆไว้หน่อยละกัน passive คือยิ่งไกลยิ่งแรงนะผมสรุปให้เลย Leaf Fade ก็แค่ทำ damage อ่ะจบนะ Razor Leaf คือตีกระจายตัวตีกระจายสามเป้าอ่ะเป้าสองเป้าสามที่เราไม่ตีมันจะ damage ลงครึ่งนึงแค่นั้นเอง Spirit Shackle ก็ sniper อ่ะเออยิง sniper จบฮะไหวไหม Astonish นี่คือก็ทำ damage แล้วก็ slow จบไงดีไหม Leaf Storm คือผลักออกไปผลักผลักศัตรูเนี่ยมันจะมีมันจะแบ่งสองระยะ ถ้าผลักในระยะใกล้มันจะผลักออกไปแล้วแล้ว stun ด้วยถ้าผลักระยะกลางเนี่ยมันก็จะทำ damage เฉยๆถ้าผลักปลายสุดเอ่อปลายสุดของวง skill มันก็ไม่มีผลอะไรอ่ะก็ประมาณนั้น Shadow Sneak ก็คือปล่อยวิญญาณไปล่าพอล่าพอวิญญาณไปโดนปั๊บมันก็ติด slow ลดเกราะอ่ะแค่นั้นแหละจบ ulti ไม่ต้องพูดถึงยิงอย่างเดียวนึกไม่ออกยิงอย่างเดียวจบตามนั้น โอเคไวไวจัดเลยอ่ะ มาเรามาพูดถึงความยากในการเล่นจูไนเปอร์ดีกว่านะทุกคนนะทุกคนว่าจูไนเปอร์เล่นยากตรงไหน เล่นตัวบางเหรออืมตัวบางหรือว่า มัน หนียากหรืออะไรไม่ไม่ไม่ผมบอกเลยความยากของการเล่นจูไนเปอร์นะคือการเลือกตัว เออ ไม่ใช่ทุกคนดูอ่ะไม่ใช่ทุกคนดู ถ้าถ้าเกิดภาคแข่งไงใช้อีมูอีมู work สุดต้องต้องอีมูครับ เรียบร้อยแตก หมดแต่ดูนู้นไงหมดแต่ดูนู้นไงคนไอที่รอกดคนสุดท้ายกันนี่คือรอกดจูไนเปอร์นะคือกดคนที่กดคนสุดท้ายจะรู้ว่าจังหวะไหนที่จะได้เล่นจูไนเปอร์
Okay.
ไป ฮึบฟ้าบ yes กูจะร้องไห้กูจะร้องไห้ในที่สุดกูจะร้องไห้กูจะได้สักที เห็นไหมทุกคนเออบอกแล้วช่วงนี้จูไนเปอร์นี่ฮอตมากเลยนะคุณต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีมคุณด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณจะแข่งกับตัวคุณเองนะเออประเด็นอะไม่ใช่ศัตรูหรอกเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมล้วนๆนะเพื่อนร่วมทีมล้วนๆเรามารีวิวความบางของจูไนเปอร์แล้วกันนะทุกคนสังเกตจังหวะนี้นะเจอเจอเซรามา combo เดียวไปหวันเลยก่อนย้ายก่อน เอ้ยเชี่ยพันมากเดียวโอ้โหบางเฉียบ โอ้โหบ้าปะเนี่ยโอ้โห บางแบบบางเฉียบ แล้วเรามารีวิวอย่างอื่นกันดีกว่าทุกคนเคยมีใครทำรีวิวนี้ไหม จูไนเปอร์ร่างแรกดังเออมีไหมมีไหมเออทุกคนดูทุกคนดูซะก่อนนี่นี่ขึ้นภาพให้ขึ้นภาพให้ ไปเลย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 ทุกคนดูดูนี่การ dunk ของจูไนเปอร์ร่างแรกโอ้โหน่ารักจะจัดน่ารักจะจัดโอ้ฝ่ายความน่ารักล้วนๆ นี่บอกเลยว่าไม่มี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 ใครทำละไม่มีใครทำละ ไม่มีใครทำละโอ้โหใช่ไหมสุดยอดปกติไม่มีใครทำนะไม่มีไม่มีอยู่แล้ว โอเคแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนอกนอกเรื่องไปเยอะนอกเรื่องไปเยอะ เอาล่ะทุกคนเรามาแบบลงรายละเอียดกันแล้วกันสำหรับตัวละครอย่างจูไนเปอร์เนี่ยผมว่าทุกคนน่ะค่อนข้างดูคลิปของคนอื่นมาอยู่แล้วส่วนยังไงผมก็คงมาตามหลังอ่ะมันก็คงไม่ได้อะไรทีนี้ใช่ไหม ในฐานะผมที่เป็นคนที่เป็นนักพากย์เนาะก็ค่อนข้างศึกษารายละเอียดมานิดหน่อยส่วนตัวผมมองว่าจูไนเปอร์เนี่ย Razor Leaf กับ Spirit Shackle เนี่ยมันเล่นได้ทั้งคู่แล้วแต่ความชอบนะแต่ skill สองเนี่ย ผมให้ Shadow Sneak ภาษีดีกว่า Leaf Storm นะแต่ Leaf Storm ไม่ได้แย่นะครับผม Leaf Storm ถ้าใครถ้าใครที่มือไวประสาทไวอะ Leaf Storm เนี่ยถือว่าดี แมวบังเฮ้ยแมวบังเออนั่นแหละแต่ Shadow Sneak เนี่ยเอาไว้ล่าเอาไว้ล่าดีมันจะเป็นแบบสายสายอ่า Leaf Storm จะเป็นแนวตั้งรับแต่ Shadow Sneak จะเป็นสายไล่ ส่วน Spirit Shackle กับ Razor Leaf เนี่ยมันมันดันสลับกันนะ Spirit Shackle เนี่ยผมว่าได้ทั้งไล่แล้วก็ได้ทั้งกันนะแต่ Razor Leaf เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าถ้าไม่ใช่เป็นสายไล่น่าจะเล่นยากมั้งผม ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่คือ Razor Leaf เนี่ยมันใช้ยาก damage มันก็ไม่ได้แบบเด็ดขาดขนาดนั้นแต่มันก็ใช้ได้นะแต่มันก็ใช้ได้ ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนลองเล่นแล้วกันแล้วแต่ความถนัดนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแนะนำจะเป็น Spirit Shackle กับ Shadow Sneak จะค่อนข้างโอเคจะจะค่อนข้างโอเคกว่าคือมันเล่นง่ายกว่าอ่า Razor Leaf กับ Leaf Storm เนี่ยค่อนข้างจะเล่นเหนื่อยถ้าถ้าคุณจะ combo skill กันน่ะผมแนะนำให้เป็น Razor Leaf กับ Shadow Sneak นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็น skill ที่แค่กดเนี่ยแค่กดมันก็เล่นได้มันจะเล่นง่ายคือ Leaf Storm เนี่ยมันเล่นเหนื่อย แล้วถ้าคุณเอา Spirit Shackle กับ Leaf Storm มา combo กันนะโอ้อันนี้ผมว่า น่าจะเป็น combo ที่ไม่ match กันมากที่สุดครับถ้าถามผมนะถ้าคุณเล่นจูไนเปอร์เกมแรกๆนะผมแนะนำให้คุณเล่น Shadow Sneak ก่อน Leaf Storm ข้ามไปก่อน แล้วก็ถ้าคุณแล้วคุณก็ลองเล่น Razor Leaf กับ Spirit Shackle ดูว่าคุณชอบอันไหนแต่ถ้าคุณเล่นเน้นสนุกผมแนะนำ Spirit Shackle Unite Move เนี่ยผมขอแนะนำนิดนึงในการใช้ Unite Move เนี่ยให้คุณลาก cursor cursor เดินอ่ะไอ้ปุ่มเดินด้านซ้ายลากออกมายาวๆเลย ลากยิ่งยิ่งยาวเท่าไหร่คุณยิ่งหันองศาได้ ได้ละเอียดขึ้นครับถ้าคุณถ้าคุณกดเดินแล้วก็หมุนใกล้ๆอ่ะมันจะมันจะยากอ่ะลากแบบสุดนิ้วโป้งเลยแล้วค่อยหันอ่ะอ่ะแบบนั้นมันจะง่ายกว่ามันจะง่ายกว่า ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะโอเคงั้นตัดไปที่อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันก็นอกเรื่องนอกเรื่องนิดหน่อยลงรายละเอียดประมาณนั้นแล้วก็ตัดนั้น <laughs> งั้นก็เดี๋ยวไปตัดไปที่ไฮไลท์จูไนเปอร์ที่ผมตัดไว้นิดหน่อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว ปิดคลิปแค่นั้นแหละบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนนะครับผม อยู่ในตัวเนี้ยสามารถสามารถเก็บโลตอมได้แบบสบายๆเลยนะแบบโลตอมได้ชิวๆเลย เอ้ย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 ไปเลยยิง เวนกูโดนล้านหมดเลย เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยได้นะได้นะ ได้นะได้นะได้นะเอาได้นะเอาจริงๆวัดกับพี่เหรอวัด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 วัดเหรอ สวย
The final stretch.
โอเคไป
You're on fire!
เฮ้ยไปเลยไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเออ เฮ้ยเอ้ย นี่ไงสวยเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าหลบแบบพี่ต้นหลบแบบพี่ต้น <laughs> จ๋อยจ๋อย โอเค โอเคสวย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้โหอ่าได้อยู่ได้อยู่ร้านได้อยู่ได้โลตอมอยู่เลี้ยงดีๆอ่ะมันต้องหาคนเลี้ยงดีๆ เฮ้ยสวยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไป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  หนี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 อย่างเดียวหนีอย่างเดียว
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ